ดวงชะตาห้าราศีจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นช่วงของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันเลยนะคะ คือในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยมีคาถาจึงบอกว่าศุกราอาจารย์เจ้ากล่าวไว้เป็นสิบสองปองร้ายแรงร้อน เสาราหนึ่งสองไซส์สามยิ่งแท้เอ่ย ราหูสองสี่แทรกซ้อนซับสิบสองฉะนั้นดวงชะตาห้าราศีเรามาดูว่าจะมีเรื่องราวอย่างไรหนึ่งดวงชะตาชาวราศีเมษดวงชะตาชาวราศีเมษนั้นเห็นว่าดาวพระศุกร์ศุกราอาจารย์เจ้ากล่าวไว้สิบสองปองร้ายแรงร้อนนั้นแรงร้อนร้อนอะไรต้องระวังในเรื่องของการเงินการทองนะถ้าทำในเรื่องของผิดศีลธรรมเช่นการที่จะไปรับเงินใต้โต๊ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะโดนประจานนะหรือมีเรื่องความเสียหายที่เกี่ยวเรื่องของการทำงานนะที่ไปได้เงินจากคนอื่นสองเพราะอะไร ดาวศุกร์นั้นโคจรไปร่วมกับดาวพระราศุกร์ราหูจันทร์กับศุกร์รามักเขาคู่โจรโจรมันจะมีภัยที่เกิดขึ้นหรือมีความเสียหายที่เกิดขึ้นสองก็คือการเงินอ่ะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีรายจ่ายที่มากกว่าเป็นปกติ การที่จะให้คนยืมเงินช่วงนี้ก็ไม่ได้นะหรือการที่จะเอาเงินไปลงทุนในเรื่องของสีเทาๆเราระวังเพราะว่าอาจจะส่งผล ให้คุณต้องไปประสบพบเจอกับปัญหานะสำหรับในเรื่องราวของความรักเนี่ยต้องบอกว่า คนโสดเนี่ยอย่าเพิ่งเอ่อไป ชอบพออะไรใครนะมันจะมีความเสียหายที่เกิดจากความหลงไหลนะทำให้เราจะต้องไปมีเรื่องที่ หลงไหลกันและไม่ได้อยู่กันแบบไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างนั้นนะต่อไปนะคะจะเป็นชาวราศีกุมแล้วก็ชาวราศีมังกร ชาวราศีกุมนั้นเห็นว่าดาวพระเสาร์โคจรมาทับเรือนชะตาเขาเรียกว่าเสาราหนึ่งและสองได้อะไรองค์เกณฑ์สามได้อะไรนาราอุดมเกณฑ์ฉะนั้นแปลว่าเกณฑ์ของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นเกณฑ์ในเรื่องของเสาที่มาจากเรือนวินาศแสดงถึงเข้ามาที่ทำให้เจ้าตาต้องอะไรมีความหนักมีความเหน็ดเหนื่อยมีความยากมีความลำบากแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการที่มีความลำบากหรือมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่ความสำเร็จเพราะมันเป็นเกณฑ์ที่ความอุดมสมบูรณ์นะเพราะดาวเสาร์เนี่ยแสดงถึงอะไรที่ดินมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะได้ที่ดินฉะนั้นคุณอย่ากลัวเลยว่าถ้า คุณเหนื่อย แต่ไม่ได้อะไรแต่เหนื่อยครั้งนี้คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทันทีนะนะต่อไปนะคะจะเป็นชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรนั้นจะเห็นว่า เสาราหนึ่งสองไซส์สาม เสาราเป็นสองกรกฎาเขาเรียกว่าตัวเองโคจรเข้าไปในเรือนของการเงินนะเป็นสุริยพาหะนำหน้าลัคนาเมื่อโคจรเข้าไปแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะมีภาระความที่เหนื่อยยาก ความเหน็ดความเหนื่อยในเรื่องของการเงินการทองอยากที่จะสร้างตัวสร้างตนให้เกิดขึ้นแต่ทีนี้ตัวเราเมื่อเข้าไปแล้วใช่ไหมคะณขณะนี้ดาวพระอังคารซึ่งโคจรมาจ้าเอ๋กับดาวประจำตัวของคุณ ดาวอังคารกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ไทยฉะนั้นแสดงถึงอะไร เสาถึงภูมิมังระวังเหตุก็มีเหตุในเรื่องอะไรภาระในเรื่องของการเงินการทองมีคนที่อยากจะมา ยืมเงินยืมทองนะหรือในเรื่องของครอบครัวหรือมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของที่บ้านหรือปัญหาอะไรปัญหาก็คือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรสุขภาพป่วยเจ็บไม่สบายปวดศีรษะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกนะต่อไปนะคะจะเป็นชาวราศีธนูและชาวราศีกุมชาวราศีธนูและราศีกุมนำดูเลยนะราหูสองสี่แทรกซ้อนซับสิบสอง ฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยดาวราหูโคจรไปเป็นสี่แก่ลัคนามีเกณฑ์วุ่นวายในเรื่องของครอบครัว เพื่อนหรือว่าพี่น้องที่เข้ามาที่บ้านจะนำปัญหามาให้นะและอะไรอีกราหูที่เป็นสี่เนี่ยมันจะมีเกณฑ์เช่นซ่อมบ้านซ่อมรถบวกจะกินบ้านนะหรือจะมีเกณฑ์วุ่นวายนะที่เกี่ยวเรื่องของครอบครัวก็ระวังคุณแม่อาจจะมีเกณฑ์ป่วยเจ็บเป็นไข้ไม่สบายนะแล้วก็ต่อไปอีกราหูสองสี่เมื่อเป็นสี่กรกฎาคมจะสองก็คือ ชาวราศี กุมดาวประจำตัวโคจรไปเป็นสุริยะพหัสนำหน้าลัคนาทีนี้โคจรไปเป็น สองใช่ไหมถึงเป็นดาวประจำตัวเองแต่มันมีเกณฑ์ในเรื่องที่ ไปอยู่ในเรือนเขาอะไรดาวพฤหัสบดีคือมันเหมือนโดนตัดอะเหมือนประมาณว่าเหมือนเราจะได้เงินอะไรบางอย่างแต่เหมือนเราลืมอะไรสักอย่างหนึ่งจึงทำให้เราจะต้อง มีปัญหากันเรื่องการเงินนั้นๆนะฉะนั้นช่วงนี้ห้ามไม่ใครยืมเงินแต่ช่วงนี้มันมีดาวพระศุกร์กับดาวราหูโคจรเข้าไปร่วมกันจึงมีเกณฑ์ที่ครอบครัวจะคนในครอบครัวจะเข้ามาที่จะมาจะมาขอยืมเงินมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของการเงินทองและต้องระวังมิจฉาชีพด้วยในจังหวะของช่วงนี้นะราหูสอง สี่สามสิบสองฉะนั้นไปซ้ำในเรือนที่สิบสองอีกก็เป็นชาวราศีเมษฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยราหูโคจรไปเป็นสิบสองแก่ลัคนาฉะนั้นต้องระวังอะไรจะต้องระมัดระวังการหูเบาใจอ่อนเชื่อคนง่ายจะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองอย่าโลภอย่าไปเล่นอะไรที่เป็นสีเทาเพราะนั่นแปลว่าอะไรคุณกำลังจะตกหลุมพรางแบบไม่ทันตั้งตัวก็โอเคขอให้ทั้งห้าราศี